พี่น้องข่อยงงอันนึงค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย ข่อยงงแฮงค่ะ นี่พี่น้อง มองเลนอยู่เกาะกลางน้ำนี่เป็นถนนได้นี่พี่น้อง ถนนได้นี่ ถนนเข้างานได้นี่ บ่ใครมีรถแล่นน่ะพี่น้อง รถบ่แล่นเข้ามาเนี่ย เออ รถบ่แล่นเข้ามา บ่มีรถแล่นเลย แต่ว่าคนหน้าเวที แต่ว่าคนหน้าเวทีหลายอ่ะพี่น้อง เออ คนมาแต่ไส หรือเขาเจ้าข้ามน้ำมาบ่ มันเป็นเกาะกลางแหมพี่น้อง ข่อยงง คนหน้าเวทีหลายหลาย เขาเจ้าเข้าหม้องใด มันมีปองทางอื่นเข้าอีกอยู่บ่ แต่นี่รถบ่แล่นนี่บ่มีรถแล่นเลย งงบ่ ข่อยคืองงแต่ <laughs> โอ้ปานใดแท้ โดนๆเพิ่นมาเที่ยหนึ่งเพิ่นก็สิอัดกันมาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เออ เห็นแล้วเห็นแล้ว ข่อยงงซื่อๆว่าคนข้างหน้าหลายหลายแต่ว่ารถบ่ค่อยแล่นซื่อๆค่ะพี่น้องอ๋อบ่ได้แท้มีอยู่ตอนนี้น่ะนะ <laughs>